ครับวันนี้ก็ได้รับสินค้าจากทางร้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเปิดกล่องสินค้านะครับ เป็นหลักฐานให้กับทางร้านค้า ว่าไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็เดี๋ยวม้วนเดียวจบเลย ก็เผื่อสินค้ามีปัญหาจะได้เคลมได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องสินค้าตัวนี้กันนะครับ ร้าน <coughs> นี้เลยครับ อยู่เชียงใหม่ มาไกล ก็เดี๋ยว สินค้าตัวนี้ยี่ห้อ ROK นะครับ เป็น manual เอสเปรสโซ่นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง ดูพร้อมๆกันเลยนะครับโดนปุ่มอันนี้แพ็คมาดีมาก มีอะไรเขาเรียกเส้นกันกระแทก อันนี้น่าจะเป็น tamper อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อดูหน่อยสิเสื้อยืดสีเขียว เขาบอกสีเขียวมะกอก ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สวยดี ตัวนี้ tamper Tamper มีน้ำหนัก นี่ เห็นไหมครับ ปั๊มคำว่าล็อก เห็นไหม โอเคสวย เนื้อเรียบดีผิวเรียบ งานสวย สมกับเขาเรียกอะไรอ่ะสมกับยี่ห้อครับ ล็อกนี่น่าจะเป็นแบรนด์ ฝั่งอังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจ ล็อกอังกฤษ อันนี้ก่อน อันนี้เสื้อ จะหล่นไหมอ่ะ อันนี้ กลับเข้าไป หมดแล้ว อันนี้ไม่มีแล้ว เอาวางไว้ก่อน นี่คือตัวสินค้า พวกเราชาวล็อก เห็นไหมครับ แพ็คมาดีมาก แพ็คมาดีมาก อันนี้หนึ่ง ตัวตักกาแฟ เป็น tamper ได้ อันนี้ตัวแยก2ช็อต อันนี้ เขาเรียกอะไรอ่ะการชง การชง อันนี้พระเอกออกมาแล้ว ข้างล่าง ใบรับประกัน เอ้ยไม่ใช่ คู่มือ ไม่ใช่ใบรับประกันคู่มือ เครื่องนี้เขารับประกัน10 ปีอยู่แล้ว ที่เขาพิมพ์เอาไว้ที่เขาลงไว้ใน <coughs> ที่ร้านนะครับ นะ กางแขนออก นะครับ ยกขึ้น ยกขึ้น ฟึบ เสร็จแล้วก็ กด ลงไป กดลงไปพร้อมๆกัน นี่ โอเค สวยงาม เนื้องานสวยครับ เนื้องานสวยดี แต่ต้องเอาขึ้นพร้อมกัน เอาน้ำใส่ในนี้ น้ำใส่แล้วก็กดลงไป เดี๋ยว คลิปต่อไปจะลองชง กาแฟนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น unbox เปิดกล่องสินค้านะครับ ก็ รับสินค้า ถูกต้องมีของแถม แถม tamper หนึ่งอันแล้วก็เสื้อชาวล็อก เสื้อชาวล็อกหนึ่งอัน เอ้ยหนึ่งตัว แล้วก็ นี่ ช้อนตักกาแฟ ตัวนี้ ก็แบบนี้ครับ น้ำกาแฟก็จะไหล แก้วรองสองแก้วสองช็อต ก็เรียบร้อยดีครับ สินค้า ก็เดี๋ยวก็จะ ยืนยันรับสินค้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมาก คลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะชงกาแฟ ให้ดูนะครับว่ากาแฟจะออกมาเป็นแบบไหน รสชาติจะเป็นอย่างไร ก็ยังไม่เคยเหมือนกัน เคยกินแต่มอสไอกาแฟโมกาพอต ต้มกาแฟโมกาพอตกิน ตอนนี้ก็อยาก ชิมกาแฟที่มันเข้มข้น ขึ้นไปอีก ก็เดี๋ยวไว้คราวหน้ามา ทำให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อน ขอบคุณมากครับ